บ้านบีสตอรี่รายการกินข้าวบ้าน เมนูนี้เราจะทำลาบปลาดุก เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แซ่บๆทำให้เจริญอาหาร เรามาดูส่วนประกอบของ เมนูลาบปลาดุกกัน เราจะทำลาบปลาดุกเราก็เริ่มด้วยปลาดุกย่าง อันนี้เราซื้อที่เขาย่างแล้วมา แต่ถ้าบ้านไหนมีเตาถ่าน เอาปลาดุกสดๆมาย่างเอง ก็จะหอมสด ใหม่ดียิ่งขึ้นนะครับสิ่งสำคัญก็คือข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่บ้านบีสตอรี่ทำคลิป การทำข้าวคั่วไว้แล้ว ไปดูย้อนหลังได้ที่คลิปทำข้าวคั่วในบ้านบีสตอรี่นะ ต้นหอมผักชีหั่น หอมแดงหั่น ตะไคร้หั่น ข่าซอย น้ำมะนาว น้ำปลา พริกป่น แล้วก็ใบมะกรูดซอย ใบสะระแหน่ เตรียมปลาดุกนะ ปลาดุกนี้เราก็ นำมาเลาะก้างออก ทุกครั้งที่ทำอาหารล้างมือให้สะอาด อันนี้เราคงต้องใช้มือเปล่าๆเพราะว่า เราจะแกะก้าง ถ้าใช้ถุงมืออาจจะแกะไม่สะดวก ปลาดุกนี้เราจะใช้ทั้งหนังก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบหนัง ก็เอาหนังออก เอาแต่เนื้อก็แล้วแต่ แต่ที่บ้านนี้กินได้ทั้งเนื้อทั้งหนัง เราก็จะเอาทั้งสองอย่าง มันต้องดูก้างให้หมดนะ เพื่อจะได้รับประทานได้ง่าย ตรงท้องส่วนท้องเนี่ยจะมีก้างและกระดูกอยู่ มันต้องดูดีๆ เราก็สับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องพวกนี้ไปคั่วในกระทะเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมและดับคาว เพราะว่ามีสมาชิกของเรามีความไวต่อคาวปลามาก เพราะนั้นเราก็จะใช้วิธีคั่วเพื่อดับคาวปลา เริ่มด้วยเปิดไฟอ่อนๆนะ ไฟอ่อนๆ คั่วสมุนไพร เริ่มด้วยคั่ว ข่านี่เราสับ ให้เป็นชิ้นเล็กเพื่อจะได้เคี้ยวง่ายขึ้น คั่วข่าก่อนให้หอม ข่าเนี่ยดับคาวดี แล้วก็คั่วให้ได้กลิ่นหอมก่อน ความหอมเนี่ยจะช่วยไปดับคาวปลา มันใครที่ไม่ชอบคาวปลา กลิ่นสมุนไพรหอมๆจะไปช่วยดับคาวปลาไม่ให้ได้กลิ่นคาวปลา คั่วให้ได้กลิ่นหอม แล้วเราก็เอา ตะไคร้ ลงไปคั่ว ตะไคร้แล้วก็หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูด ความหอม จะช่วยให้รสชาติอาหาร ดีขึ้น ก็ได้ทั้งรสทั้งกลิ่น ในขณะเดียวกันก็ช่วยลดความคาว ของเนื้อสัตว์ที่เราจะใช้ด้วย แล้วก็ใส่เนื้อปลาดุกลงไป เนื้อปลาดุกลงไปผัด การผัดปลาดุกตรงนี้เขาช่วยลดความคาวลงไปด้วย นะ ช่วยลดความคาวของปลาดุกลงไป ใครชอบแห้งก็คั่วไปให้แห้ง ถ้าใครไม่ชอบแห้งมากก็ คั่วพอประมาณ โอเค ก็ประมาณนี้ เราจะมาปรุงรสกัน โดยปรุงในกระทะนี่เลย ปรุงในกระทะนี่เลย เริ่มด้วย น้ำปลาสัก1ช้อนก่อน ถ้าอย่างไงเราเติมทีหลังเพราะว่า น้ำปลานี้ บางยี่ห้อก็จะเค็มบางยี่ห้อก็จะ เค็มมากเค็มน้อยนะ ลดเพิ่มเติมเอา น้ำมะนาวอีก1ช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็อาจจะช้อนกว่า ข้าวคั่ว1ช้อน 1ช้อนโต๊ะ พริกป่น ประมาณสัก1ช้อน 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ ก่อนจะปรุงเนี่ยให้ดีต้องชิม รสชาติของปลาดุกเสียก่อนนะ เพราะว่า ปลาดุกเนี่ยบางเจ้า ตอนเขาย่างเขาจะทาเกลือมั่ง หมักด้วยซีอิ๊วบ้างนะ เพราะฉะนั้นปลาดุก บางเจ้าก็จะมีรสชาติอยู่แล้ว ก็ จะได้รู้ว่าเราควรจะเติม เค็มเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหน หอมฉุยเลย เราชิมรสชาติดู โอเค รสชาติดี ที่เราทำลาบโดยวิธีคั่ว ก็โดยจุดประสงค์ที่ว่า เราจะให้ความหอมของสมุนไพร และก็คั่วปลาดุก ให้ลดความคาวของปลาดุกลงไป เพราะฉะนั้นจะทำให้รับประทานแล้วจะไม่ได้กลิ่นคาว คนที่ไม่ชอบกลิ่นคาวก็สามารถรับประทานได้ ก็ลองทำดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือพริก ขี้หนูแห้ง แล้วนำไปทอด แล้วก็ เอามารับประทานเป็นกับแกล้มตรงนี้นะครับ ก็ จะทำให้ชูรสชาติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลาบปลาดุกนี้รับประทานกับข้าวเหนียว หรือข้าวเจ้าก็ได้ หรือจะใช้เป็นกับแกล้มก็ยิ่งเลิศรส ลองทำกันดูนะครับ เพื่อจะได้อาหารที่มีรสชาติแซ่บ อีกเมนูหนึ่ง ก็ขอ ช่วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไป ครับ ขอให้โชคดีครับ